สวัสดีครับพี่พี่วันนี้ต้อมพามาดูแปลงนา เจ บี ตองแปดนะครับหกสิบวันแล้วนะครับหลังจากที่ต้อมได้ทำการใส่ปุ๋ยไปในช่วงของข้าวตั้งท้องนะครับก็ข้าวเริ่มเขียวขึ้นมานะครับเพราะว่าในช่วงของข้าวตั้งท้องเนี่ยเดี๋ยวเขาจะดึงธาตุอาหารนะครับขึ้นมานะครับแล้วเราก็ต้องบำรุงเขาเรื่องของการฉีดยาถ้าไม่ฉีดช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยจะมีปัญหาแน่นอนนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของอ่า เขาเรียกว่าอ่าช่วยเกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดด่างเมล็ดดำด้วยเชื้อราด้วยเกี่ยวกับเรื่องพวกหนอนอะไรด้วยนะครับแปลงนี้ก็โดนบัวเห็นไหมอันติดบ้านเนี่ยแต่ติดโดนไม่เท่าไหร่นะครับ คือฤดูกาลนี้ต้อมไปอ่าไปดูมาหลายที่นะครับ ถ้ารอดจากของต้อมไปรุ่นใหม่ที่ทำอยู่ที่ว่าได้ประมาณยี่สิบห้าวันก็ยังโดนแต่ไม่เยอะอ่ายังถือว่าไม่เยอะนะครับ ก็เริ่มใกล้จะหมดแล้วถ้าใครหว่านตอนนี้ก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับก็นี่พามาดูนี่ครับตรงนี้ที่มันโดนแล้วยุบเห็นไหม เนี่ยเป็นหย่อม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 ไป นะครับก็ฤดูกาลนี้ยาเชื้อรายังไงก็ต้องฉีดนะครับทุกตัวครับแล้วอีกอย่างคือหนอนในฤดูกาลนี้ทำไมถึงไม่ค่อยแรงเออมันเป็นเพราะอะไรทำไมอ่าหนอนเนี่ยไม่ค่อยเห็นเลยเพราะว่าเราฉีดเกี่ยวกับเรื่องของพวกยาแมลงบั่วที่เขาอ่าในตัวยานี่ที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของหนอนด้วยไงมันก็เลยไม่มีพอฉีดยาทีเนี่ยหนอนเราก็ไม่เห็น นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนที่ว่าอ่าไม่มีไม่มีบั่วนะเราฉีดแค่อ่าตามวันปุ๋ยอ่ะเออตามวันปุ๋ยสองรอบสามรอบเราก็ฉีดแค่นั้นแต่มาฤดูกาลนี้เราฉีดเราฉีดยาเยอะพอฉีดยาเยอะปุ๊บมันก็ตัดวงจรหนอนได้หนอนก็จะไม่มีเรื่องหนอนกอหนอนชอนใบก็ก็จะไม่มีก็ถ้ามีก็มีน้อยนะครับแต่เราก็อ่าต้องสมควรฉีดนะครับในช่วงของข้าวตั้งท้องเราฉีดยาอะไรได้บ้างนะครับช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยต้องฉีดให้ครบนะครับแต่เน้นเน้นเลยนะครับเน้นเกี่ยวกับเรื่องของหนอนกอ นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดด่างเม็ดดำไอ้พวกนี้ไอ้เชื้อไอ้ตัวเชื้อราแต่แต่ข้าวตั้งท้องเนี่ยต้อมจะฉีดของออติว่า นะครับต้อมจะฉีดของออติว่าหรือออน่าก็ได้หรือจะเอาอันไหนก็ได้นะครับ บางเจ้าก็เอาอามูเล่มาฉีดในช่วงข้าวท้องก็ไม่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่สำหรับต้อมต้อมจะเอาไว้ฉีดช่วงข้าวอ่า กัดหางปลาทูหรือเขาเรียกว่ารับก้มแล้วนัดช่วงนั้นไปต้อมจะเอาของอามูเล่ฉีดนะครับตัวยามันมีเยอะนะครับในตอนนี้ในท้องตลาดก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรดังนั้นเราก็เลือกฉีดเอานะครับว่าเราจะอ่าฉีดยาแบบไหนอ่าเลือกแบบไหนดีนะครับเพราะว่าในฤดูกาลนี้ข้าวราคาไม่ดีนะครับแล้วโดนแมลงบั่วโดนเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อรากันเยอะก็ลงทุนมากก็ไม่ค่อยดีใช้ยาตัวแพงๆ ถามว่าถ้าถามต้อมนะใช้ยาตัวแพงๆแล้วใช้ทีเดียวแล้วจบเนี่ย ดีกว่าไปใช้ยาตัวอ่าปานกลางหรือถูกๆเนี่ยเราก็ใช้หลายรอบอันนี้ก็ต้องดูที่แปลงนาเราด้วยนะครับส่วนเรื่องของเชื้อราในของต้อมเนี่ยเบาเยอะเลยคือแทบจะไม่มีแล้ว เพราะเขาฟื้นมาแล้วไงเขาฟื้นแล้วก็ฉีดยานะครับส่วนของการฉีดยาของข้าวตั้งท้องนะครับว่าฉีดช้าสุดคือตอนไหนช้าสุดของข้าวตั้งท้องนี่ก็คือทำยังไงก็ได้ครับอย่าเพิ่งให้ข้าวเขาออกอ่ะเอออย่าให้เขาแบบ แทงออกมายังไม่เห็นแทงอ่ะเราฉีดไปก่อนหน้านั้นนะ ถ้าข้าวเขาเริ่มแทงออกมาแล้วเนี่ยมันมันจะไม่ค่อยทันแล้วนะครับแต่ถามว่าฉีดได้ไหมฉีดได้ถ้าถ้าเป็นโดนฉีดก็ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นคนเดินเหยียบลงไปอ่ะ มันก็จะทำให้ต้นข้าวหักนะครับเพราะข้าวเขาท้องแล้วนะครับเขาจะหัก นะครับต้องรอให้เขาออกก่อนแล้วเราค่อยเดินลงไปใหม่ได้แบบนั้นนะครับเราก็อย่าไปเดินลงไปเลยดีกว่า เนาะก็ มันเดินดูแปลงกันด้วยนะครับก็ในฤดูกาลนี้ก็แถวบ้านต้อมก็เหลือไม่กี่เจ้านะที่ว่าเริ่มทำกันเพราะว่าน้ำไม่ค่อยมีกันด้วยหนึ่งอย่างน้ำหายากนะครับแล้วก็น่าจะรอฝนฤดูกาลก็คือเดือนพฤษภานะครับอาจจะได้ทำพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นนาปีกันช่วงนั้นนะครับแต่ช่วงนี้ก็จะเป็นอ่าช่วงที่อ่า เจ้าของนามีน้ำบ่อน้ำสระอ่าถึงจะทำกันอยู่ได้นะครับถ้าไม่มีบ่อไม่มีสระทำไม่ได้นะในฤดูกาลนี้ในช่วงเนี้ย อันนี้ลมก็แรงนะครับนี่ ท้องฟ้าก็มืดนะครับ วันนี้จะตกอีกหรือเปล่าแต่ของบ้านต้อมไม่เคยตกเลยมืดอย่างเดียว นะครับมืดแล้วไม่ตกนะครับก็ ไม่มีอะไรมากเนาะมาพูดคุยข้าวตั้งท้องแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องคอยดูว่าของต้อมจะได้ประมาณสักเท่าไหร่ นะครับประมาณสักเท่าไหร่เพราะว่าณณฤดูกาลนี้อย่างที่บอกนะครับถ้าไม่โดนบัวน่าจะเอาเรื่องนะครับรอบนี้รอบที่แล้วก็โดนรอบนี้ก็โดนรอบหน้าหวังว่าจะไม่โดนแล้วเพราะว่าน่าจะหมด น่าจะหมดจริงๆนะครับรอบหน้านะครับอันนี้ก็พามาดูแปลงนานะครับก็เดี๋ยวถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนอ่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรพิมพ์มาดีกว่าเพราะว่าต้อมทำคลิปเกือบหมดแล้วก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วแต่เนี้ยเรื่องยาก็ทำไปแล้วเรื่องปุ๋ยก็ทำไปแล้ว นะครับก็อยู่ที่พี่ๆน้องๆบางทีก็เข้าไปดูย้อนหลังให้ต้อมบ้างก็ได้นะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะเพราะบางทีต้อมมาทำคลิปลงไว้นานแล้วไม่ได้เข้าไปย้อนดูคลิปเก่ามาดูคลิปใหม่คราวนี้ต้อมมาทำคลิปมาหมดแล้วตั้งแต่คลิปเก่าๆแล้วนะครับก็ไปย้อนดูกันได้เนาะ นี่ก็หว่านปุ๋ยไปก็เขียวเลยนะครับเขียวขึ้นมา เดี๋ยวรอรอดูอีกสักสองสามวันว่าจะมีหนอนบ้างไหมนะครับเพราะว่าในช่วงนี้หนอนกอเริ่มจะมี เริ่มจะมีนะครับที่ต้องไปดูแปลงนามานะครับเพราะข้าวเริ่มตั้งท้องเนี่ยเริ่มจะมี นะครับต้องหมั่นเดินดูนะครับแล้วก็เรื่องของของเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลในฤดูกาลนี้มีมาแล้วนะครับก็ต้องต้องหมั่นดูดีๆนะครับไม่ใช่แค่แมลงบั่วอย่างเดียวนะเพี้ยกระโดดมาแล้วนะครับก็ แหวกดูในแปลงนากันบ้างนะครับเห็นไหมเนี่ยตรงนี้นี่ตรงนี้ที่ต้อมโดนบั่วเห็นไหม เนี่ยมันยุบไปเลยเป็นเส้นไปเลยนะ เนี่ยเป็นทางไปเลยเป็นเส้นเนี่ย เนี่ยครับ นี่คือข้าวพร้อมจะออกเลยเนี่ยจะออกแล้วนะครับนี่ นี่เต่งแล้วก็ตามสภาพนะรอบนี้ไม่รู้ยังไง ไม่ค่อยได้อ่าลงทุนมากเท่าไหร่ก็จะเหลือกำไรหน่อย นะครับถ้าแปลงนาแปลงไหนเป็นนาเช่าด้วยนี่ก็จะมีปัญหานะพอต้อมเห็นหลายเจ้าและค่อนข้างที่จะปวดหัวเลยฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาลหน้าสู้กันใหม่นะครับมาพูดคุยรวมๆเนาะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดยาเข้าท้องนะครับช่วงไหนฉีดยาอะไรดีนะครับอะไรอย่างนี้ก็พี่ๆน้องๆคนไหนท่านไหนที่เป็นอ่าทำนามานานแล้วอยากจะฝากอ่าความคิดเห็นอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับอ่า มาพูดในช่องต้อมได้นะต้อมไม่ว่านะครับเพราะว่าต้อมทำคลิปเยอะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูข้าวตอนข้าวเขาแทงรวงออกมาดีว่าจะอ่าได้มากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนนะครับสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับหรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีติดต่อสอบถามทางข้อความหรือความคิดเห็นช่องต้อมดื้อ Channel ได้เลยหรือไปเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก